ไปอุด EGR ทำไม อุดแล้วทำลายโลก อุดแล้วไม่รักโลก แล้วมาดูนะครับสำหรับคนที่ไม่อุด EGR มาดูนะครับ คันนี้นะครับวิ่ง 120,000 กิโลเมตรครับไม่ได้อุด EGR นะครับ ดูเขม่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายอีกทีว่ามันคืออะไรทำไมถึงหนักขนาดนี้ครับสำหรับเกี่ยวกับการอุด EGR ว่า ไม่รักโลกทำลายโลกนี่ครับ ดูนะครับ หนักมากนะครับ มันหนักจริง ๆ ครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อัตราการจ่ายน้ำมันมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะสัดส่วนอากาศนี่ครับ ในสัดส่วนอากาศมันเข้ามาไม่ถูกต้องนะครับ เพราะช่องอากาศนะครับมันเล็กหมดครับ เพราะเขม่านี่ครับมันเข้ามา กลายเป็นว่านี่ครับ น้ำมันนี่ครับจ่ายมาถูกต้อง แต่อากาศจ่ายไม่ถูกต้อง มันก็ทำให้รถเราเนี่ยครับ การจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้ก็ไม่สมบูรณ์ เพราะสัดส่วนไม่ถูกต้องมันก็เสียกำลังงานนะครับ มันก็ทำให้รถเราวิ่งอืด กินน้ำมันควันดำนะครับ นี่ครับคือสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้รถวิ่งอืดนี่ครับ เพราะเขม่าชุดนี้นะครับพอเรานี่ครับไม่ได้อุด EGR เขม่ามันมาสะสมแบบนี้แบบนี้นะครับ ไม่ดีแน่ๆครับ มันกลายเป็นว่าทำลายโลกทำไมผมถึงว่าทำลายโลก กลายเป็นว่าเราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง การเผาไหม้ก็ไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดควันดำเกิดมลพิษ แต่สำหรับคนที่มองว่าอุดทำลายโลกนะครับ ผมบอกเลยครับ อันนี้เป็นทริคสำหรับผมนะครับ อุด EGR นะครับ อุดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอุดไม่ได้นะครับ อุดได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ทำนะครับสำหรับคนที่อุด EGR อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม อุดได้แต่ห้ามถอด Catalytic Converter Catalytic ก็คืออยู่ด้านหลังสุดนะครับ จะเป็นตัวกำจัดไอเสียนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวสำคัญที่สุดเลยครับ Catalytic Converter เหมือนกรองเราเลยครับ เป็นตัวกำจัดค่าไอเสีย พวกความเหม็นๆอะไรสิ่งโสโครกนะครับ ตัว cat นี่ครับคือตัวสำคัญสำหรับคนที่ถามว่า อุดแล้วไปทำลายโลก อุดได้แต่เราไม่ถอด cat พอถึงระยะแสนถึง200,000โล เราเอา cat นี่ครับ catalytic นี่ครับถอดออกมาล้างนะครับ cat ด้านในนะครับมันก็เป็นเหมือนรังผึ้งนะครับ เวลามันเจอความร้อนเจอควันไอเสียมันจะกำจัดพวกค่าไอเสียค่า PM 2.5 ดังนั้นนะครับ ก็พิจารณาดูครับตามคลิปนี้ว่า จะเอาแบบไหนนี่ผมก็มาแนวทางนะครับสำหรับถ้าสำหรับเราอุด แต่เราก็ไปดูแลแค่เรื่อง cat ชุดนี้นะครับ เราก็จะไม่มีเขม่ามาแบบนี้ ชุดนี้เราก็จะไม่มีเขม่ามาแบบนี้ กลายเป็นว่าการเผาไหม้การจุดระเบิดกำลังเครื่องมันก็จะได้ดีกว่านี่ครับ ถ้าแบบนี้นะครับ กลายเป็นว่านี่ครับรถวิ่งอืดควันดำกินน้ำมัน ยิ่งกว่าเราไปอุด EGR นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะการว่ากินน้ำมันเชื้อเพลิงมากๆครับ สัดส่วนกลายเป็นว่าน้ำมันจ่ายมานะครับ สัดส่วนมันนะครับก็คือ 14 ต่อ 1 นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ 14 ต่อ 1 ในการเผาไหม้และจุดระเบิดสมบูรณ์ที่สุด ให้เหลือคราบเขม่าน้อยที่สุดนะครับ กลายเป็นว่าแบบนี้นะครับ อากาศมานี่ครับ เข้าไปได้นิดเดียวครับ เข้าไปนิดเดียวมันก็ทำให้มันสัดส่วนการจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ มาดูตัวช่องนี้ครับ ด้านในนี่ครับ พอร์ตไอดีด้านใน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูตัวนี้ครับ ตัวไฮไลท์เราอีกทีครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อุด EGR ก็จะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าใครไม่อุดก็ทำได้นะครับ แต่ให้ถึงระยะเลขไมล์ก็ควรมาถอดล้างที ถึงระยะเลขไมล์ก็มาถอดล้างทำความสะอาดทีครับ เอาสัก ถ้า 1.9 นะครับ ประมาณ 50,000 โลนะครับ ถ้ารุ่นอื่นๆก็แสนโลได้นะครับ แบบนี้นี่ครับ ก็คือทำให้รถเรานี่ครับ ทำลายโลกมากกว่าครับ เพราะอะไรครับ สิ้นเปลืองพลังงาน สิ้นเปลืองน้ำมัน สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนี่ครับ สัดส่วนในการจุดระเบิดมันไม่สมบูรณ์ ก็ทำให้รถเราวิ่งอืด กินน้ำมันกว่าเดิม แล้วยังส่งผลปล่อยควันออกไปเยอะนะครับ เพราะสัดส่วนในการเผาไหม้มันไม่สมบูรณ์นี่ครับ เห็นไหมครับ ช่องอากาศมันน้อยมาก เล็กมาก ถือว่าสำคัญนี่ครับ นี่ก็เป็นแนวทางให้นะครับ ที่หลายๆคนสงสัยและถามมาเยอะมากครับว่า อุด EGR ทำลายโลก อุด EGR ไม่รักโลก แบบนี้นะครับ ไม่ได้อุดนะครับ ลองพิจารณาดูครับว่าอันไหนจะทำลายโลกมากกว่ากัน นี่ก็เป็นแนวทางให้นะครับ ผมก็เอามาชี้แนะและแนวทาง เพียงเท่านี้เพื่อให้หลายๆคนได้พิจารณาดูนะครับว่าเราควรจะเลือกทำแบบไหน ถ้าเราไม่อุดเราก็หมั่นถอดล้างทำความสะอาดบ่อยๆ ตามระยะตามเลขไมล์ แต่ถ้าเราอุดเราก็ไม่ต้องถอดแคทนะครับ เพื่อไม่ต้องไปทำลายโลก นี่ครับ เราสามารถอุดได้โดยไม่ต้องทำลายโลกก็แค่ดูแล Catalytic Converter นี่ครับ ก็เอามาชี้แนะแนวทางเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ